มาแล้ว ละครใหม่ช่อง 7 ละครฟอร์มยักษ์ที่หลายคนรอคอย เรื่องสร้อยนาคี เปิดโผอย่างเป็นทางการแล้ว ก็ไปอ่านข่าวจากทางแอดเกียนกันเลย แอดมินจากทางช่อง 7 ตำนานแห่งนางนาคี คำสาปแห่งอัญมณี และความรักพันปีที่รอคอย นาวทิสานาฏ กับอีกหนึ่งบทบาทสุดท้าทาย พบพระนางเจนใหม่ บิววรพล และการ์ตูนณัชชา พร้อมประชันนักแสดงมากฝีมือ แคทริยาอิงลิช นุกสุทธิดา และอานัทลาพานิช ในละครเรื่องสร้อยนาคี แอดเกียน หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีข่าวหลุดออกมา จนหลายคนเนี่ยลุ้นกันหนักมาก ว่าใครกันที่จะมาเล่นเรื่องนี้นะคะ ตอนนี้ก็เปิดโผมาอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งนางเอกนำของเรื่องนี้ก็คือนาวทิสานาฏซึ่งก็ไม่พลิกโผนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาบ้างแล้ว ว่าเธอเนี่ยจะได้เล่นเรื่องนี้ ส่วนที่น่าสนใจมากก็คือ ช่อง 7เนี่ยได้มีการดันนักแสดงน้องใหม่ ให้มารับบทที่เด่นมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆของนักแสดงด้วย ซึ่งก็มีบิววรพล และการ์ตูนณัชชา และที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือ การที่เราได้เห็นนักแสดงอิสระ หวนกลับมาร่วมงานกับทางช่อง 7 อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแคทริยาอิงลิช นุกสุทธิดา และอานัทลาพานิช สมกับเป็นละครฟอร์มใหญ่ของช่องจริงๆ เพราะได้เห็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ มารวมตัวกันอยู่ในเรื่องนี้ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ผลิตโดยค่ายมุมใหม่นะคะ ส่วนละครอีก 3 เรื่องที่ช่อง 7 จะออกมาเปิดโผให้เราได้ทราบเร็วๆนี้ ถ้าเปิดโผมาเมื่อไหร่ จะมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย